สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับคริปโตเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Bitcoin ที่กำลังทะลุ หกหมื่น ในช่วงช่วงนี้หรือว่า สอง ล้านบาทในช่วงช่วงนี้นะครับและมีในเรื่องของ altcoin นะครับที่น่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองในช่วงช่วงนี้เนาะล่าสุดทางคุณมาร์คคิวบันก็ได้ออกมาพูดถึงด้วยนะครับว่ามี altcoin ที่น่าสนใจในช่วงช่วงนี้มากกว่า Bitcoin เสียอีกนะอันนี้จะเป็นอะไรผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับถ้าเป็นไปได้นะยังไงช่วยผมหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยเนาะเพราะว่าการกดไลค์มันก็จะสามารถทำให้คลิปมัน feed เยอะขึ้นเนาะแล้วก็เพื่อนๆน่าที่จะได้ประโยชน์กันในวงกว้างเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ตลาดคริปโตในเมืองไทยก็จะได้มีประโยชน์แล้วก็คึกคักเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับโอเคกดไลค์แล้วใช่ไหมฮะ โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก็เลยเดี๋ยวเรามาอัปเดตราคาในขณะนี้กันก่อนนะครับตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ Ethereum สามพันแปดร้อย นะครับ บี เอ็น บี สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด Cardano สองจุดสองสอง เอ็กซ์ อาร์ พี หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะครับแล้วก็ Solana หนึ่งร้อยห้าสิบแปด Polkadot สี่สิบสาม นะครับก็ถือว่าวันนี้เขียวๆฟินๆอยู่พอสมควรนะฮะสำหรับโปรเจกต์ที่เติบโตที่มาแรงที่สุดในช่วงนี้นะครับก็คือ Polygon นั่นเองนะครับเติบโตมากว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง Polygon ด้วยนะครับก็คิดว่าข้อมูลข่าวสารสำหรับวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็น่าจะคึกคักนะครับผมสำหรับตลาดวันนี้ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ถือเหรียญหรือว่าถือ Bitcoin ในช่วงช่วงนี้นะครับน่าจะฟินๆอยู่พอสมควรนะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นที่น่าจะเป็นชนวนหลักชนวนสำคัญเหมือนกันที่สามารถที่จะทำให้ราคา Bitcoin ได้เติบโตขึ้นในช่วงนี้นะครับก็เป็นในเรื่องของกลตที่อเมริกาเนาะได้ทำการอนุญาตแล้วนะครับผมที่จะให้มีการเทรดในเรื่องของตัว Bitcoin Future นั่นเองนะอันนี้ก็ ออกมาอย่างเป็นทางการนะครับผมก็คิดว่าน่าจะได้เริ่มใช้งานจริงๆเนี่ยในสัปดาห์หน้านะครับผมก็ถือว่า เป็นชัยชนะครั้งสำคัญเหมือนกันในวงการคริปโตเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ต่างประเทศอะไรเขาก็มีกันไปแล้วนะครับแต่ในอเมริกาที่ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆเนี่ย เพิ่งที่จะมีนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าติดตามกันดูต่อไปว่าโอเคตอนนี้มี Bitcoin Future ใช่ไหมอนาคตจะมี Bitcoin อี ที เอฟ จริงๆหรือเปล่าเนี่ยที่ไม่ใช่ Future นะอันนี้ Bitcoin Future อี ที เอฟ มันเป็นเหมือนกระดาษนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาอันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็น ทิศทางที่ดีและกันเป็นทางลมที่ดีแล้วกันนะที่ในอนาคตเราน่าที่จะได้เห็น Bitcoin อี ที เอฟ จริงๆนั่นเองนะครับรวมถึงข้อมูลล่าสุดนะครับทาง ProShares ก็ได้ตามทาง Valkyrie ไปเนาะหรือว่าถูก Approve เช่นเดียวกันนะครับผมที่จะเข้าไป list นั่นเองนะครับก็ถือว่า ProShares ก็เป็น Bitcoin Future อี ที เอฟ เช่นเดียวกันนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ได้มีอีกเจ้าหนึ่งเข้าไปด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับตัว Trigger เนี่ยจะใช้ชื่อว่า บี ไอ ที โอ นั่นเองนะอันนี้ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ทีนี้นักวิเคราะห์เขาก็มองว่าเนาะจริงๆแล้วโอเคอันนี้ตอนนี้มี สอง อันใช่ป่ะแต่ในเดือนหน้าเนี่ยก็น่าที่จะได้มีอะไรเพิ่มขึ้นไปอีกกว่านี้มากอีกเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง Galaxy Bitcoin อี ที เอฟ ก็น่าที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าหรือว่าในอีกไม่กี่สัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับผมก็คิดว่าเดือนหน้าน่าจะเป็นเดือนที่น่าจะได้เริ่มมีหลายๆเจ้าแล้วกันที่ได้ทำการเปิด อี ที เอฟ นะครับเพราะว่าเห็นผมเห็น list ที่ request เข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเนาะก็คิดว่าน่าจะทยอยทยอยนั่นเองนะก็คิดว่าเดือนหน้าน่าจะเป็นเดือนที่ฟินๆของ Bitcoin หรือว่าเกิดความคึกคักของตลาดพีคมากๆในเดือนหน้านะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปนะว่าจะจริงเท็จมากน้อยแค่ไหนนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทางคุณอีลอน มัสก์กันบ้างเนาะก็ถือว่าเทสลานะครับได้ทำการซื้อ Bitcoin มาตามรุ่นพี่อย่าง Michael Saylor มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมก็ได้ซื้อไปตอนนั้นเนาะมีมูลค่าเนี่ยราวๆสัก หนึ่งจุดห้า billion ตอนนั้นที่ซื้อสักช่วงเดือน กุมภาที่ผ่านมานะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมมูลค่าทั้งพอร์ตของเขาเนาะทั้ง สี่หมื่นสองพัน btc ของที่ทาง Tesla ได้ซื้อเนี่ย มีมูลค่ารวมๆแล้ว สองจุดห้า billion หรือพูดง่ายๆเลยว่าต้นทุน หนึ่งจุดห้า billion ตอนนี้มีมูลค่า สองจุดห้า billion ก็หมายถึงว่าได้เงินมาเต็มๆประมาณ หนึ่ง billion หรือว่า สามหมื่น ล้านบาทนั่นเองนะครับผมสำหรับ Tesla เนาะก็ยินดีด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาใน Bitcoin ก่อนหน้านี้นะครับรวมถึงถ้าเราเข้าไปดูพี่ใหญ่นะครับผมที่ได้เข้ามาก่อนใครเพื่อนเลยนะครับสำหรับทาง MicroStrategy เนาะก็ได้ทำเงินนะครับผมในตอนที่ Bitcoin เขียวๆในช่วงช่วงนี้ประมาณสัก หนึ่งแสนล้านบาทหรือประมาณสัก สามพัน อ่า สาม billion ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมที่มีความเชื่อมั่นอย่างสูงใน Bitcoin สำหรับทาง MicroStrategy หรือว่า Michael Saylor นั่นเองนะครับสำหรับเข้าไปดูข้อมูลนะเขาก็บอกนะครับผมว่าตอนนี้ MicroStrategy เนี่ยได้ทำเงินนะ double เงินจำนวนที่เขาได้ลงทุนหรือว่าจำนวนที่บริษัทได้ลงทุนไปแล้วนะครับผมจากเดิมที่ลงทุนมีมูลค่ารวมๆเนี่ยประมาณสัก สามจุดหนึ่งหก billion ใช่ปะแต่ตอนนี้มีมูลค่ารวมๆ หกจุดเจ็ด billion หรือว่าเท่าตัวนั่นเองนะครับสำหรับ ราคาของ Bitcoin ที่ทาง MicroStrategy ได้ซื้อมาเนี่ยอยู่ที่เฉลี่ยนะประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบสาม นะครับผมสำหรับตัวค่าเฉลี่ยนะก็ถือว่าโอ้ได้เงินมาค่อนข้างเยอะนะครับรวมถึงหุ้นของ MicroStrategy นะครับก็ได้พุ่งขึ้นเนาะในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับผมเติบโตขึ้นไปกว่าเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉพาะห้าวันที่ผ่านมาเนี่ยก็เติบโตขึ้นมาแรงเหมือนกันในช่วงช่วงนี้เพราะว่า ผมคิดว่าถ้าใคร อยากอยากที่จะซื้อ Bitcoin แต่ไม่อยากจะยุ่งยากการซื้อ Micro อ่า MicroStrategy เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างละกันที่สามารถทำได้เนาะเพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะล้อไปตาม Bitcoin เพราะว่า Micro อ่า MicroStrategy ถือ Bitcoin ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนั่นเองนะครับรวมถึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Square กันบ้างนะครับก็ได้ทำเงิน Double เหมือนกันนะครับผมสำหรับ Jack Dorsey นะหรือเป็นหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของ Square หรือว่าเจ้าของ Twitter นั่นเองนะครับผมก็ทาง Square เนี่ยตอนแรกนะได้ลงทุนไปประมาณสัก สองร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญนะครับตอนนี้ก็มีมูลค่าของ Bitcoin รวมๆแล้วกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญนะก็ถือว่า double ฟินๆอยู่พอสมควรสำหรับในช่วงช่วงนี้เนาะก็ รายย่อยอย่างเราๆล่ะครับลองดูแล้วกันอาจจะเป็นโอกาสอะไรบางอย่างหรือเปล่าแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงอยู่เหมือนกันเนาะก็คือเป็นเกือบๆจะ all time high นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะ break หรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลล่าสุดนะ ของทาง Cointelegraph เขาก็ได้วิเคราะห์มากับเราได้เห็นกันนะครับว่าจริงๆแล้วตอนนี้หลายคนก็คิดว่าเฮ้ยมันจะ break ไปถึง all time high ได้จริงๆหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลในเรื่องของตัว สภาพคล่องนะครับผมหรือว่าแนวรับแนวต้านอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลตรงนี้จะสังเกตว่า ถ้ามันเบรก หกหมื่น ขึ้นไปได้เนี่ยตรงนี้นะครับผม คือประมาณว่ามันไม่มีอะไรหรือว่ามันไม่มีแรงอะไรเท่าไหร่แล้วหลังจากนี้นั่นเองประมาณว่ามันบางมากๆหรือว่ารอยต่อระหว่างประมาณ หกหมื่น เนี่ยขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาบางนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงโอเคห้าหมื่นห้าพันถึง หกหมื่น อะไรช่วงเนี้ยโอเคมีคนซื้อขายค่อนข้างเยอะเนาะตอนนั้นน่ะช่วงนั้นน่ะ ห้าหมื่นห้าพันถึง หกหมื่น เนี่ยสู้กันอย่างหนักแต่ตอนเนี้ยแบร์แพ้ไปแล้วหรือว่าหมีหรือว่าบู ตลาดบูชนะไปเรียบร้อยใช่ไหม หกหมื่น ขึ้นไปเนี่ยถือว่าเบาบางมากๆนะก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าเฮ้ยถ้ามันเบาบางแบบเนี้ย ราคา บิตคอยน์จะพุ่งขึ้นไป all time high ได้เร็วมากน้อยแค่ไหนแต่ผมคิดว่าน่าน่าจะเร็วแหละมั้งคิดว่าแบบนั้นนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีแรงอะไรเท่าไหร่แล้วในช่วงช่วงนี้หรือว่า สภาพคล่องอะไรต่างๆมันไม่ค่อยมีนั่นเองนะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าจะไปถึง all time high เมื่อไหร่นะครับประกอบกับนะครับตอนนี้ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลจะสังเกตว่าสาย short ต่างๆได้หายไปค่อนข้างที่จะเยอะนะถ้าเราดูข้อมูลก่อนหน้านี้ตั้งแต่ตอนปี สองพันยี่สิบ เนี่ย โอ้โห short ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะก็คือโดน short squeeze ไปเยอะนะครับแต่ตอนนี้ ไม่มีคนกล้าแล้วนะครับผมสำหรับการ short บิตคอยน์เนาะหรือว่าไม่รู้สิเพื่อนๆอาจจะกล้าก็ได้นะครับถ้าใครมา short ตอนนี้เนาะก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับผมแต่ก็ถือว่าช่วงนี้ถ้าเราดูดูตลาดโดยรวมเนี่ยไม่มี position short ที่มันใหญ่ๆมา เปิด position แล้วนั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นทรงๆตลาดที่ค่อนข้างที่จะไปแดนๆบวกแล้วกันเนาะแล้วก็คน ไม่อยากที่จะ short มันแล้วนะฮะนี่ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทางคุณมาร์คคิวบันกันบ้างนะครับก็ได้ออกมาพูดเนาะบอกว่าตอนนี้นะครับโอเค Bitcoin ทะลุ หกหมื่น ใช่ป่ะแต่ก็มี altcoin ตัวหนึ่งที่น่าลงทุนมากที่สุดในณขณะนี้นะโหจะเป็นอะไรครับก็จะเราเข้าไปดูข้อมูลนะทางคุณมาร์คคิวบันเนี่ยก็ได้ออกมาบอกกับทาง ซี เอ็น บี ซี เนาะบอกว่าเขามองว่า Ethereum เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสในการลงทุนที่ ดีที่สุดในตลาดคริปโตในช่วงช่วงนี้เลยนะครับเขาบอกว่าในด้านการลงทุนเนี่ยผมคิดว่า Ethereum มี upside ที่มากที่สุดนั่นเองนะครับอันนี้ก็ ไม่รู้จริงเท็จมากน้อยแค่ไหนเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจพิจารณากันเองละกันนะครับสำหรับคุณมาร์คคิวบันนะครับเขาก็ยังได้บอกนะว่า Bitcoin เนี่ยโอเคแหละเขามองว่ามันมีค่าเหนือกว่าทองคำเพราะว่ามันไม่มันไม่เพียงแต่แค่มี supply จำกัดเนาะแต่มันยังง่ายในการที่จะโอนจัดเก็บหรือว่าแยกส่วนอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เพื่อนๆมหาเศรษฐีของเขาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็คิดเห็นเช่นเดียวกันว่า Bitcoin เนี่ยมัน เจ๋งกว่าทองจริงๆซะอีกหรือว่าพูดง่ายๆเลยคือเป็น โก สองจุดศูนย์ หรือเปล่านะอันนี้อันนี้พูดเล่นนะแต่ก็ ก็เออคนรวยๆเขาก็คิดประมาณนี้เหมือนกันนะก็ลองเอาไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับก็ถ้าเราดูแบบนี้เออ Ethereum ก็อาจจะเป็นอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่ตอนนี้ราคายังนิ่งๆทรงๆอยู่เนาะยัง สามพันแปดร้อย อยู่นะครับก็ ก็ผมคิดว่าอนาคตถ้า Bitcoin มันพีคมากๆเม็ดเงินต่างๆที่ทำกำไรจาก Bitcoin อาจที่จะลงมา ที่ Altcoin ก็เป็นไปได้เนี่ยอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับต่อมานะครับถ้าเราพูดถึงทางคุณมาร์คคิวบานเนี่ยคงจะไม่พูดถึง Polygon จะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามาร์คคิวบานถือว่าเป็นแฟน Polygon อยู่พอสมควรนะฮะก็ ตอนนี้ Polygon ถือว่าเติบโตมาค่อนข้างแรงนะเติบโตมากว่าเกือบๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันว่าทำไมถึงได้เติบโตมาแรงในช่วงช่วงนี้นะครับเหตุผลหลักเนี่ยก็เป็นในเรื่องของที่ Exchange ที่เกาหลีนั่นเองที่ได้ list ตัวเหรียญ Matic เข้าไปให้กับ คนเกาหลีได้เทรดกันนั่นเองนะก็เหมือนปกติเนาะเวลาที่เหรียญอะไรต่างๆที่เข้าไป list เนี่ยก็จะเกิดความคึกคักแล้วก็คนเข้าจะคนเข้าไปซื้อกันค่อนข้างเยอะในช่วงช่วงนั้นนะครับผมก็ ทำให้นะราคา Polygon เติบโตขึ้นมาแรงในช่วงช่วงนี้นะครับรวมถึงตอนนี้นะถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลทาง Cointelegraph นะครับก็ได้มีเนาะ นักวิเคราะห์นะครับผมของจากทางฝั่งของเขาเองเนาะก็ได้ออกมาบอกว่า Polygon เนี่ยสามารถที่จะแตะ สามจุดห้า ได้ใน คิว สี่ หรือว่าในปลายปีนี้นั่นเองตอนนี้ Polygon อยู่เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งจุดห้า ใช่ป่ะหมายถึงว่าอีกเท่านึงเลยนะในปลายปีนี้นะครับผมเพราะอะไรฮะ ถ้าเราเข้าไปดูเพราะเพราะว่า Polygon เนี่ยทำในเรื่องเกี่ยวกับ ทาง Bull Flag นั่นเองหรือว่าเป็น pattern หนึ่งนั่นเองเนาะที่ ถ้ามันเป็นแบบนี้หรือว่าถ้าถ้าคาดการณ์ว่ามันเป็นแบบนี้มันก็จะมีโอกาสที่จะไปถึง สามจุดห้าแปดเก้า ตรงนี้นั่นเองนะครับผมต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าจะจริงเท็จมากน้อยแค่ไหนสำหรับเพื่อนๆที่ ชื่นชอบในสายเทคนิคก็ลองเข้าไปศึกษาดูแล้วก็ลองไปตีกราฟลองวิเคราะห์ดูแล้วกันนะสำหรับราคาของ Matic ในช่วงช่วงนี้อาจจะเป็นโอกาสอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทาง ข้อมูลวิเคราะห์จากทาง Cointelegraph ด้วยนะครับโอเคทีนี้ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่ง altcoin กันบ้างนะครับก็คือทาง เอฟ ที เอ็กซ์ ก็หรือว่าเหรียญ เอฟ ที ที แล้วก็ Solana นั่นเองเพราะว่าล่าสุดทาง เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยก็ได้เปิดตัวนะครับผมที่ไป partner ร่วมกับทาง เอ่อ Lotteria Lotteria นะผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมที่ถ้าเราเข้าดูอันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจนะหมายถึงว่ามันเหมือนจะน่าจะเป็นเกมที่ฮิตมากๆที่อยู่บนอ่าที่อยู่ที่บนที่อยู่ที่เม็กซิโกนั่นเองนะครับก็จะเอามา ใช้นะครับผมจะเอามา list อยู่ที่ทาง เอ่อ เอฟ ที เอ็กซ์ Exchange นั่นเองเออก็คือสามารถที่จะมาซื้อ เอ็น เอฟ ที อะไรแบบเนี้ย ที่ เอฟ ที เอ็กซ์ นั่นเองและก็เกมเนี้ยหรือว่า เอ็น เอฟ ที อันเนี้ยจะอยู่บน Solana นั่นเองนะครับผมคือต้องยอมรับว่า เอฟ ที เอ็กซ์ กับ Solana เนี่ยถือว่ามีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีต่อกันนั่นเองนะ F อ่า เอ็น เอฟ ที ของที่อยู่บน Solana ก็เอาเข้าไป list อยู่ใน Exchange ที่ เอฟ ที เอ็กซ์ เช่นเดียวกันก็อย่างเงี้ยลิงแบบนี้ก็เข้าไป list ด้วยนะครับผมหรือว่า shark นะครับผมปลาฉลามแบบนี้ก็เข้าไป list อยู่ที่ เอฟ ที เอ็กซ์ เช่นเดียวกันนะก็เผื่อถ้าใครใช้งานตัว เอฟ ที เอ็กซ์ อยู่แล้วเราลองเข้าไปซื้อกันได้เนาะราคา ห้าสิบ โซอะไรก็ว่ากันไปตรงนี้นะครับผมก็ ก็ว่ากันไปก็ลองลองดูแล้วกันนะครับคิดว่าอาจจะเป็นอาจที่จะเป็นโอกาส อะไรบางอย่างก็เป็นไปได้สำหรับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ที เอ็กซ์ หรือว่า โซนั่นเองนะครับโอเคทีนี้ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งข้อมูลของทาง Uniswap กันบ้างนะครับก็คิดว่าหลายคนน่าจะเป็นแฟน Uni กันอยู่พอสมควรนะฮะล่าสุดทาง Uni ก็ได้ดึงนะครับผมทาง ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนที่ทำงานร่วมกับทางบารักโอบามาเมื่อตอนปี สองพันแปด นั่นเองนะเข้ามา ร่วมทีมด้วยนะครับผมซึ่งการร่วมทีมในครั้งนี้คนนี้ชื่อว่า ซีวูแกนนะครับคุณซีวูแกนเนี่ยจะเข้ามาใน ในเรื่องของการช่วยในการทำสื่อมีเดียอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็มาดูแลในด้านด้านนี้เนาะ ก็น่าสนใจเหมือนกันที่ตอนนี้ Uniswap เริ่มที่จะดึงทีมอะไรมาใหญ่ๆอยู่พอสมควรนะก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าทาง Uniswap จะมี อะไรที่ทำให้เราได้เซอร์ไพรส์หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ราคา Uniswap รู้สึกว่ากำลังนิ่งๆอยู่พอสมควรนะยัง ยังไม่ได้ระเบิดอะไรมากมายนักนะครับแต่ผมคิดว่า Uniswap ก็เป็นอันดับหนึ่งแล้วแหละเนาะสำหรับตัว Decentralized Exchange เอ่อที่ Ethereum นั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่า มีการเติบโตแล้วกันแล้วก็มีการเนี่ย คุณนี้นะครับคุณแฮร์รี่ ซิลแกนนั่นเองนะครับที่เข้ามาร่วมทีม Uniswap นั่นเองนะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าอนาคต Uniswap จะเป็นยังไงนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะสดใสอยู่พอสมควรนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Bitcoin Dominance กันบ้างนะก็เมื่อกี้นี้เราพูดถึง Altcoin หลายๆเหรียญไม่ว่าจะเป็น Ethereum Polygon Solana เอฟ ที ที กันไปนะครับก็คิดว่าตอนนี้ถ้าเราก็ดูข้อมูลของตัว Bitcoin Dominance หรือว่าตอนนี้ เม็ดเงินต่างๆหลั่งไหลเข้าไปใน Bitcoin ค่อนข้างเยอะใช่ปะเหรียญ Altcoin ต่างๆอาจที่จะมีการทรงๆมีการถูกเทขายในเหรียญต่างๆเข้าไปซื้อ Bitcoin เยอะใช่ไหมฮะตอนนี้ตัว Bitcoin Dominance ก็น่าที่จะเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเนาะตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับถือว่ากำลังที่จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นและสมมุติถ้าเราดูข้อมูลจากตอนปี สองพันสิบเจ็ด เนาะถ้ามันเติบโตเหมือนตอนปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันก็จะไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเกือบๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะสำหรับตัว Bitcoin Dominance นะฮะแล้วถ้ามันพีคปุ๊บเนี่ย พอ Bitcoin Dominance ได้ตกลงมาเนี่ยเหรียญ Altcoin ต่างๆ ก็จะเริ่มเติบโตขึ้นไปนั่นเองเนาะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอพี่ใหญ่ Bitcoin ขึ้นไปฟินๆก่อนนะครับผมแล้วค่อยลงมาให้น้องๆ Altcoin ต่างๆเนาะก็ยังไงอันนี้ก็แล้วแต่นะผมคงไม่อยากที่จะไปแนะนำในการลงทุนอะไรต่างๆผมไม่ใช่ financial advisor อยู่แล้วนะไม่ต้องเชื่ออะไรผมอยู่แล้วนะฮะแต่ก็เอ่อ ถ้าใครมี altcoin ผมก็คิดว่า แบ่งส่วนแล้วกันเนาะไม่ไม่ต้องไปขาย altcoin หมดไปซื้อ Bitcoin อะไรอย่างนั้นนะคงคงจะไม่ต้องขนาดนั้นนะฮะแต่ก็ หรือว่าถ้าใครมองว่าเฮ้ยเรามองข้ามช็อตไปแล้วว่าโอเครอว่าตอน altcoin ขึ้นเนี่ยก็อยากที่จะให้มันขึ้น เยอะๆก็อาจที่จะไปรอช้อนเอาคอยถูกๆในช่วงช่วงนี้ก่อน ก็อาจจะเป็นตัวเลขตัวเลือกที่ไม่เลวนะอันนี้ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันเนาะแต่ก็ถ้าใครมีเม็ดเงินใหญ่ๆมากๆผมก็คิดว่าตอนนี้ Bitcoin ก็เออมันก็คงแข็งแกร่งอะนะสำหรับ Bitcoin นะฮะแต่ก่อนนี้ลองดูแล้วกันนะมันเป็นเงินของเพื่อนๆเป็นเงินของท่านเองเนาะไม่ต้องไปเชื่อใครไม่ต้องเชื่อผมศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมเพราะว่าต่อให้เราเชื่อใครต่อให้ข้อมูลที่เราเชื่อมันดีมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่ได้เข้าใจด้วยตัวเองเนี่ยเดี๋ยวเราก็ขายฮะแล้วเราก็ไปโทษคนอื่นนะ ไม่ไม่ไม่ work กันนะฮะก็ศึกษาข้อมูลเองซื้อด้วยตัวเราเองนะครับเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปประกอบการตัดสินใจดูนะครับศึกษาข้อมูลเยอะๆนะฮะโอเคก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับสามารถได้กดปุ่มจอยตรงนี้หรือว่าถ้าหาปุ่มจอยไม่เจอเนี่ยกดตรงนี้ก็ได้นะครับผมที่บอกว่าซื้อกาแฟหนึ่งแก้วหรือว่าสมัครสมาชิกพิเศษผ่าน YouTube ก็กดคลิกลิงก์ ตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนที่เข้ามาสนับสนุนกันเสมอมาเนาะก็ยังไงถ้าใครสมัครสมัครสนับสนุนกันแล้วยังไงเข้าไปที่แท็บ Community ได้เลยนะจะมีข้อมูลอะไรต่างๆผมโพสต์ไว้ในนั้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของโปรเจกต์ต่างๆที่กำลังน่าสนใจในช่วงช่วงนี้ก็ลองเข้าไปดูแล้วกันคิดว่าข้อมูล research ต่างๆน่าจะเป็นประโยชน์มากๆในตลาดกำลังคึกคักในช่วงช่วงนี้จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆกันไปนะครับก่อนที่เราจะไปจับของรางวัลกันเนาะก็ยังไงถ้าเป็นไปได้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog กันหน่อยนะครับโอเคสำหรับผู้โชคดีนะครับที่จะได้เสื้อกันไปเนาะสำหรับวันนี้นะครับคือก็คือคุณ จี โอ Demon นั่นเองนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะยังไงทักเข้ามาที่ ไลน์ แอท คริปโต ด็อก แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทำการส่งเสื้อ จัดโฮอิตไปให้นะครับก็กำลังที่จะหมดแล้วเนาะหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการที่จะสั่งเสื้อล็อตใหม่นะเข้าไปสั่งได้เลยนะหมดแล้วหมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถที่จะ support ช่อง Crypto Dog ได้เป็นอย่างดีนะขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนกันโดยเสมอมากันด้วยนะครับโอเคสำหรับคำถามประจำวันนี้เนาะอยากจะถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงบ้าง สำหรับ Bitcoin นะครับผมที่โอเคกำลังที่จะเติบโตในช่วงช่วงนี้ว่าเอ้ยมันจะไปถึง all time high ได้เร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับเป็นสิ้นเดือนนี้หรือเปล่าหรือว่าเร็วกว่านั้นหรือว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงกันบ้างสำหรับข่าวสารต่างๆนะอาจที่จะไม่เกี่ยวกับ Bitcoin ก็ได้นะครับเราลองคอมเมนต์พูดคุย แบ่งปันเพื่อนๆกันได้นะเพื่อนๆที่เข้ามาอ่านข้อมูลเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์กันไปนั่นเองนะครับโอเคก็ คิดว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะอ่าน่าจะเป็นประโยชน์กันเนาะ โอเคเดี๋ยวผมไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ